ไงบ้างคะวันนี้เปิดตัว เอ็ม วี เพลงใหม่
ครับ ก็มาถ่าย
พูดถึงเอ็ม วี เพลงนี้หน่อยค่ะ
ครับ
ก็เป็น เอ็ม วี ที่รู้สึกว่าสำหรับหนูใน part การถ่ายทำยากมากค่ะ ยากที่สุดตั้งแต่เคยทำงานมา เพราะว่าหนึ่งคือ เราเล่าได้หมดไหม
ได้ในระดับหนึ่ง
หนึ่งคือเป็น long take ที่ยาวที่สุดตั้งแต่หนูเคยเจอมาคือ เกือบทั้งเพลงค่ะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเพลง จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเพลงเป็น long take และก็
อืม
จะมีคือหนูต้องร้องเร็วขึ้นใน line sync คือต้องร้องเร็วกว่าเพลงปกติ มันก็เลยค่อนข้างยาก เพราะมันต้องโฟกัสหลายอย่างมากค่ะ
อืม
อืมแล้วแล้วใน
อืม
เอ็ม วี เพลงเนี้ยค่ะมีอะไรพิเศษบ้างคะ
ที่พิเศษคือเอ่อพระเอก
ที่เราจะพูดถึงได้
เอ็ม วี ค่ะ
อ่า
เป็นครั้งแรกที่หนูทำงานร่วมกับพระเอก เอ็ม วีที่ไม่ใช่คนไทยใช่ international คุยกันน้อยมาก
อินเตอร์เหรอ ฮะ
จอยจอยไม่รู้จะจอยยังไงดี เพราะว่าเขาเป็นคนเกาหลีค่ะ
อืม
อืม
พี่ปาร์คพี่ปาร์คเอ้ยพี่เจพี่เจ
พี่เจพี่เจ
เขาให้เรียกว่าพี่เจ
อืม
เป็นคนเกาหลี import มาเลย แล้วก็พูดภาษาอังกฤษ ก็เลยค่อนข้างแบบจอยยากนิดนึง เพราะว่าเราก็เก่งภาษาอังกฤษซะด้วย
อืม
อืม
ก็เป็นพี่ชินซะส่วนใหญ่
ครับ แต่
ความยากง่ายใน เอ็ม วี เนี้ยค่ะมันมันมีอะไรที่ยากง่ายบ้าง
ก็จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าถ้าอย่าง คือคือ มันมาจากเพลงก่อนนะครับ คือเพลงเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นเพลงที่เล่าความรู้สึก จบในตั้งเริ่มต้นเพลงแล้วก็จบเพลงอ่ะมันเป็นความรู้สึกของคนที่ เหมือนมันจบกระบวนการความรู้สึกพอดี มันก็เลย ผมก็เลยคิดว่า คุยกับผู้กำกับด้วยครับพี่เนซึ่งจริงๆแล้วเขาวันที่เขา present ว่าเขาคิด เอ็ม วี มายังไง มันไป direction เดียวกับที่เราคิดเลย คือเราอยากให้มันเป็น one take
อืม
การถ่าย one shot เป็นช็อตเดียวไม่มีการตัด เหตุผลเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันเป็นกระบวนการความคิดนั้นนะครับ ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันจบในในในอันเดียวเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากทำอันนี้ ซึ่งเรารู้แล้วว่ามันยากเพราะว่าเราก็เคยเราก็เคยถ่ายอะไรที่มันเป็น one take
อือหือ
และสิ่งที่ยากอย่างที่แพรวาพูดเลยคือ มันจะมี speed ปกติที่เราเห็นกันอยู่อย่างนี้ แล้วมันก็จะมี speed ที่มัน slow เวลาภาพ slow เนี่ยครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ไม่รู้เนี่ย พอภาพ slow ที่เราเห็นแบบเวลาคน lip sync กันแบบ แต่ปากยังพูด speed ปกติหรือร้อง speed ปกติ นั่นแปลว่า เราต้องร้องเร็ว กว่าปกติ แล้วค่อยไปทำภาพให้มัน slow ลง แล้วมันก็เลยยาก คือเพลงนี้ต้องบอกว่ามันไปลงความยากมันไปลงที่แพรวาหมดเลย
ค่ะ
คือน้องต้องทำการบ้านมากับการซ้อมกับเพลงที่ จำเนื้อร้องเพลงให้ได้ บวกกับต้องร้องให้ทัน speed ด้วย บวกกับ น้องต้องสื่อสารด้วยในอารมณ์ที่เล่า เพราะว่ามันเป็น one shot มันไม่มีการ cutting แล้วมานั่งรอ ทำความทำอารมณ์แล้วเข้าซีนอ่ะคือแปลว่ามันต้องทำอารมณ์มาตั้งแต่แรกมันต้องเซตตั้งแต่แรกมาแล้ว run ยาวไปเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งมันดูเหมือนจะง่ายมันดูเหมือนจะใช้เวลาน้อยแต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่า มันต้องดึง ความรู้สึกของแพรวาออกมาให้หมดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆเมื่อกี้ตอนที่ลองถ่ายลองซ้อมลองถ่ายกันแล้วก็ ดีครับไม่มีปัญหาน้องเก่งอยู่แล้วแค่ แค่ต้อง ทำคือผมอะจริงๆอะมันได้แล้วด้วยเอางี้ก่อนนะผมเองแหละที่ดื้อ
เอาเหรอมันได้แล้วเหรอไม่ไม่บอกอ่ะพี่
มันได้แล้วแหละ แต่สำหรับพี่
คิดว่ามันได้อีกใช่ไหมอืม
มันได้อีก เออพี่รู้สึกว่าผมดื้อเองแหละจริงๆน้องทำได้แล้วแหละแต่ผมแบบเออกูจองคิวเขาทั้งวันมาแล้วอ่ะเนาะก็ถ่ายมันแบบว่าให้มันแบบเออเต็มคิวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวมันเปลืองงบ
อืม
แล้วเป็นไงบ้างคะแพรวาในเรื่องซีนอารมณ์อย่างที่พี่ชินบอกของของตัวเองนี่คือมันยากมากไหม
หนูว่ามันมัน ถ้าเทียบกับ acting ทั้งหมดที่เคยทำมาหนูว่าเป็น feel กึ่งละครเวทีเลยค่ะ
อืม
เป็น musical ที่ยากขึ้นไปอีกเพราะว่าคือละครเวทีอย่างน้อยเราก็ได้เล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยหรือแบบมากกว่านั้น แต่นี้คือต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายในสองนาที
อืม
ในการแบบขบวนการความคิดทุกอย่างความรู้สึกอารมณ์ทุกอย่างมันต้องแบบปุ๊บปั๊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 บแต่ยังต้องสื่อสารแล้วก็มันมีแบบหลายอย่างที่ต้องโฟกัสทั้ง blocking ทั้งเนื้อร้องคือเราไปอัดเพลงมาเมื่อนานแล้วแหละ นานไหม
สักพักหนึ่งนะพักหนึ่งแล้ว
สักพักหนึ่งบางทีเราก็จำไม่ได้ว่าท่อนเนี้ยเราร้องว่าอะไร
อืม
อืม
มันก็จะมีหลุดบ้าง มันก็เลยยากตรงที่ว่าถ้ามันพลาดแค่หนึ่ง
ต้องเอาใหม่
หมายความว่าทั้งสองนาทีนั้นอะ ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เลย
ก็
อืม
เพราะมันเป็น one take อะครับ
เลยยาก
ค่ะ
มันไม่มีแบบมาคัดครึ่งหนึ่งแล้วค่อยมาเข้าไม่มีคือถ้า ซิงค์ไม่ตรงคำเดียวเริ่มใหม่
ใช่ เพราะที่ถ่ายไปประมาณสองสาม take แรกหนู sync ไม่ตรงประมาณสองสามคำแล้วมันเป็นแบบ hook สุดท้ายแล้วอะหนูแบบโหท้อใจมากอะเออ
อุตส่าห์ทำมาดีทั้งหมดแล้วมันจะมาพลาดตอนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ทำมาดี พลาด hook สุดท้ายก็คือเริ่มใหม่
อืม อืม
ค่ะแล้วความคาดหวังใน เอ็ม วี นี้ทั้งสองคนคาดหวังอะไรบ้างคะใน
อืม
ผลตอบรับที่เราจะได้
ถ้าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเออ เพลงเนี้ยเป็นเพลงที่หนูไม่เคย คิดว่าหนูจะออกเพลงแนวนี้ เป็นเพลงที่หนูหวังว่าทุกคนที่ฟังจะจะสามารถก้าวข้ามผ่านอะไรได้จากเพลงนี้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าหนูก็ใช้เพลงนี้ในการก้าวข้ามผ่านหลายๆอย่าง
อืม สำ
ก็เลยเป็นเพลงแนวใหม่เนาะเป็นแนวที่หนูไม่เคยทำ
สำหรับผมอะผมแค่ ผมว่าแค่อยากให้คนเห็นแพรวาในอีกมุมหนึ่งที่ที่ในมุมศิลปินที่หลายๆคนอาจจะยัง ที่ที่ยังไม่เห็นนะครับหมายถึงว่าที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นน้องร้องแบบรักติดไซเรนหรือว่าอะไรอย่างนี้ที่มันเป็นอีก way นึงอะไรอย่างเงี้ยครับครั้งนี้ผมคุยกับแพรวาตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่าเออแพรวาจะเข้ามาร่วมกับ RisingEntertainment แล้วก็ ผมได้มีโอกาสเป็น Executive Producer แล้วก็ดูแลของแพรวาเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้คนเห็น แพรวาในมุมอีกมุมหนึ่งที่ที่ วิธีการร้อง แพรวาก็จะไม่ได้เหมือนกับเมื่อก่อนที่เราเคยได้ยินแพรวาร้องบวกกับ เนื้อหาของเพลงคือมันจะโตขึ้นนะครับแล้วมันกำลังจะพูดถึง เรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยได้ยินมาแต่ว่าอาจจะไม่ได้สัมผัสมันคำว่ารักตัวเองคำว่ารักตัวเองจริงๆผมเชื่อว่าหลายๆคนได้ยินคำนี้แหละพูดกันบ่อยมากมึงต้องรักตัวเองก่อนนะก่อนที่มึงจะไปรักคนอื่นมึงต้องแบบมึงต้องรักตัวเองสิวะแต่มันมีสักกี่คนที่เวลาเจอกับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่ที่มันต้องรักตัวเองอะแต่มันยังทำไม่ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเออจริงๆตั้งแต่วันแรกคือแพรวามันเริ่มเพลงเนี้ยครับตั้งแต่ศูนย์เลยหมายถึงว่าวันแรกที่ produce เพลงนี้ขึ้นมาคือแพรวามันนั่งอยู่กับผมโปรดิวเซอร์แล้วเราสร้างเพลงนี้ขึ้นมาจากตัวแพรวาเลย
ค่ะ อืม
นั่นไม่ได้แปลว่าผมทำเพลงมาให้แพรวาแต่คือเราทำด้วยกันตั้งแต่แรกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเพลงเนี้ยผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำคือแพรวาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้เราอยากให้คนได้เห็นมุมนี้ของแพรวาครับใช่ใช่
ค่ะ
คาดหวังให้เปิดใจฟังครับเปิดใจฟังแล้วก็แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่ามาแนวนี้หลายๆคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะรู้สึกไปพร้อมกับเขาได้ครับเพราะเพลงนี้ถ้าถ้าตั้งใจฟังจริงๆนะผมว่าหลายๆคนอาจจะ break through หรือหลุดหลุดจากสภาวะเดิมๆที่เป็นอยู่แล้วหลุดออกมารักตัวเองแล้วไปต่อได้เร็วขึ้นถ้าเราตั้งใจฟังเพลงนี้จริงๆใช่ซึ่งน้องเองก็ใช้มันในการผ่านบางอย่างมาด้วย
อยู่อยู่แล้วเราใช้เพลงเป็นในการช่วยชีวิตตลอดไป
อืม
จะมาฟังเพลงช้างมันก็ไม่ใช่ไง
อืมก็ต้องฟังเพลงตัวเองอะเนาะ
ใช่ขนาดแปรงฟันหนูยังร้องเพลงช้างเลยจริงนะเขาบอกว่าให้แปรงฟันแบบมีเวลาในการแปรง
จะได้มีความสุขอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่จะได้แปรงนานๆไง
อ๋อฟังเพลงช้าก็ใช้เพลงนี้ซะ
อืมใช่ ใช่
ครับผม
อ่ะแล้วมาในส่วนของแพรวาดีกว่าแพรวาในในส่วนร่วมของ เอ็ม วี และก็เพลงเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เยอะมากแค่ไหนเพราะอย่างที่ชินบอกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือมาจากตัวแพรวา
อืม
ใช่ใน part เพลงอ่ะหนูทำแต่ว่า
ค่ะ
เอ็ม วี อ่ะหนูรู้สึกว่าพอเป็นภาพ เอ็ม วี เราเหมือนเรานึกภาพไม่ออกเลยพอมันเป็นเพลงแบบที่เราไม่เคยนานที่เราไม่เคยทำเล่าแบบที่เราไม่เคยเล่ามาก่อนเราเลยรู้สึกว่าเราเอองั้นเราให้พี่ชินแบบตัดสินใจแล้วมาแบบมาบอกเราแล้วกันแต่ก็ไม่คิดว่าโหจะมั่นใจในความสามารถน้องขนาดนี้เลยเหรอแบบ
น้องเก่ง
สุดๆยากสุดๆแต่ก็หนูรู้สึกว่าถ้าพี่คิดว่าเราทำได้อะหนูคิดว่าหนูทำได้
น้อง อืม
เพราะว่าพอมีคนมั่นใจในเราเรารู้สึกว่าแสดงว่าเขาต้องเห็นศักยภาพเราเพราะฉะนั้นเราทำได้
อืม
อื
อืมถึงแม้มันจะยากมากก็ตาม
มอ่ะ <laughs> อันนี้ก็คือในในวีนี้ก็คือเราเราคิดว่ามันมันสำหรับตัวเรามันยากมากเลยใช่ไหมคะ
ยากค่ะ
เราเราได้เรียน
อืม
อืม
รู้อะไรเพิ่มเติมไหม
เราเรียนรู้ว่าเพลงที่ทำมามัน มันยากมากในการที่จะสื่อสารภายในแค่แบบสองนาที
อืม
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 หมายถึงว่าพอเราแบบเหมือนเรารู้โอเคแบบถ้าเราเอาเรื่องมาเล่าในเพลงเนี้ยเราเอาเหมือนชีวิตประมาณครึ่งหนึ่งสองปีสามปีสี่ปีหรือว่าหลายๆเดือนไม่มีทางภายในสองนาทีมาเล่าอ่ะมันก็จะเขียนถ่ายทอดเป็นเรื่องราวได้แบบเล่าได้ง่ายกว่าแต่พอมันเหลือระยะเวลาสั้นมากๆอ่ะหนูว่ามันยาก
ค่ะ
แต่ว่ามันเข้าใจได้ง่ายถ้าถ้าหนูสามารถถ่ายทอดให้ทุกคนเข้าใจได้
อ่า
จริงๆแล้วเพลงเนี้ยครับคือเราโชคดีมากที่เราได้ได้ได้เติร์ดเติร์ดทิลลี่เบิร์ดมาช่วย่เขียนเนื้อด้วยครับแล้วเพราะว่าสำหรับเราที่เราเลือกเติร์ดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเติร์ดเป็นคนที่เขียนเพลงจริงไม่ได้เปรียบเปรยเป็นความรู้สึกจริงที่คนรู้สึกจริงแล้วมันเข้าใจง่ายแล้วเราต้องการสื่อสารแบบนั้นซึ่งจริงๆที่แพรวาบอกว่ายากอะเรารู้สึกว่าจริงๆแพรวาคือมันทำได้ไงแต่ว่าไม่ต้องไปคิดว่ายากอะคิดว่ายากไปงั้นแหละ
ใช อืม อืม ไม่หมายถึงว่ามันพูดยากหมายถึงว่าสำหรับหนูยากมันคือหมายถึงว่ากว่าหนูจะแบบก่อนมันจะมาเป็นเพลงเนี้ยมันมันไม่ได้การพูดถึงการรักตัวเองมันยาก
อืม อืม
หมายถึงว่าไม่ใช่แบบมันทำได้ง่ายอะไรเงี้ย
อืมอืม
ถามว่าหนูเกิดมาเนี่ยหนูเพิ่งมาแบบรู้จักคำว่ารักตัวเองจริงๆที่แบบเราได้สัมผัสความรู้สึกนี้จริงๆแบบไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองอะไรเงี้ยมันเลยแบบมันเลยค่อนข้างยากที่จะแบบ
อืม
บอกให้ทุกคนได้เข้าใจได้ง่ายอะไรเงี้ยภายในแค่สองนาที
อ่า
อืม
อืม
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากฝากอะไรถึงแฟนๆบ้างคะในเพลงนี้ของเรา
อืมอืมเข้าใจละ เชิญครับ
ฝากอะไรดีอะฝากลองเปิดใจฟังผลงานใหม่ของแพรแล้วก็เป็นมุมมองใหม่ๆจากแพรด้วยแล้วกันนะคะในเวอร์ชั่นที่หลายคนอาจเข้าใจว่าหลายคนอาจติดภาพแล้วติดไซเรนแต่ว่าเพลงนี้จะไม่มีการเต้นนะคะ <laughs> เพราะว่า
<laughs> ไม่มีท่าเต้นนะครับ
เหนื่อยแล้วไม่มีท่าเต้นแต่อยากให้ลองดูอยากให้ลองลองเข้าใจในสิ่งที่แพรอยากสื่อแล้วก็ทุกๆคนในทีมอยากสื่อให้ฟังก็ลองเปิดใจกันดูค่ะ
ครับก็ฝากจริงๆฝากค่าย RisingEntertainment ด้วยครับก็อาจจะเป็นค่ายน้องใหม่ที่ที่ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้รู้จักนะครับแต่ว่าแต่ว่าผมผมมีความตั้งใจจริงๆที่อยากจะนำเสนอทุกชิ้นงานทุกผลงานที่ที่ที่ออกมาจากตัวค่ายออกมาจากตัวน้องๆศิลปินทุกคนที่ที่อยู่ในค่ายเพื่อที่จะจริงๆเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยวงการเพลงบ้านเรามันดีเหลือเกิน
อืม อืม
หมายถึงว่ารุ่นใหม่ T-pop อะไรก็แล้วแต่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราภูมิใจจังเลยที่เราได้เห็นจุดนี้แล้วเราก็อยากมีส่วนร่วมในการช่วยคิดช่วยทำในบางจุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆสำหรับเพลงนี้ดีกว่ารักของเธอของแพรวาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้เห็นมุมนี้ของแพรวาซึ่งมันเป็นมุมที่ดีจังเลยแล้วเราอยากให้คนได้เห็นมุมนี้ของน้องด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เลยเออเราเลยคิดว่ารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เหมาะมากๆแล้วที่แพรวาจะปล่อยออกมาในการเป็นศิลปิน
ค่ะ
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เพลงเดบิวต์
เพลงเดบิวต์ re-debut อ่ะเป็น re-debut สิงหาครับ
comeback comeback stage
เป็นต้นต้นอ่าวันที่ แปด เดือน แปด ครับ เพลงนี้จะปล่อยครับผมก็อ่าก็ถ้าใครที่ไปช้อปปิ้ง เสร็จแล้วก็มาฟังเพลงด้วยนะครับ แปด เดือน แปด นะครับ ใครที่ไปแบบเออเนี่ยลดราคาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออฟังเพลงแพรวาในจังหวะที่ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็ได้นะครับ